안녕하세요 ชุงจอนมาเองค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับการแพ็คโคชูจังนะคะ โคชูจังของเราเนี่ยมีออเดอร์มากมายเข้ามาจากหลากหลายช่องทางเลยค่ะ โคชูจังของเราจะเป็นแบบแบ่งบรรจุนะคะ มาจากแบรนด์ชั้นนำของเกาหลีค่ะ แบ่งบรรจุด้วยระบบมาตรฐานนะคะ ที่ถูกหลักอนามัย รสชาติดั้งเดิมนะคะ ต้นตำรับแท้ 100% ไม่ว่าจะทำซอสนะคะ หรือว่าปรุงอาหารเกาหลีแบบไหนก็รสชาติออกมาลงตัวเหมือนเดิมเป๊ะทุกครั้งเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราได้รับความไว้วางใจจากหลายๆแพลตฟอร์ม มีทั้ง Shopee Lazada นะคะ แล้วก็ TikTok ที่เห็นนะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยสั่งทีละหลายถุงเลยนะคะ ถุงหนึ่งก็คือ 1 กิโลค่ะ และออเดอร์พิเศษนะคะ อันนี้ลูกค้าเจ้าประจำที่สั่งทางไลน์ของเรานะคะ มา 7-8 ปีแล้ว เป็นแบบเจนะคะ เราสามารถออกใบกำกับภาษีให้ด้วย แพ็คด้วย bubble ให้อย่างดีแน่นหนา ไม่ว่าจะส่งไปจังหวัดไหนในประเทศนี้ปลอดภัย 100% คนแพ็คคนนี้นะคะ รับใช้ลูกค้ามาตั้งแต่ปี 2015 ตอนนี้เข้าปีที่ 10 แล้วค่ะ เพราะเข้าใจดีว่าธุรกิจของคุณทุกรายละเอียดนั้นสำคัญ ขอให้เราได้ส่งมอบคุณภาพความใส่ใจและความมั่นใจแบบนี้ให้กับคุณตลอดไปเลยนะคะ